เป็นโอกาสดีนะครับพรรคเพื่อสันติตั้งแต่มีการยึดอำนาจวันนี้โอกาสดีนะครับคณะกรรมการทำงานด้านการปรองดองเชิญพรรคการเมืองทุกพรรคเลยนะครับวันนี้พรรคเพื่อสันติร่วมในการให้ความเห็นในการแก้ปัญหาประเทศและให้ประเทศเดินไปข้างหน้าโดยสิบประเด็นประเด็นหลักๆนะครับประเด็นเรื่องการเมืองและความยุติธรรมนะครับพรรคเพื่อสันติได้เสนอให้ คดีความความขัดแย้งต่างๆคู่กรณีต่างๆที่มูลเหตุมาจากความเชื่อทางด้าน การเมืองนะครับครับหัวหน้าพรรคเพื่อสันติ เชคริดอมัสบดีก็เน้นย้ำนโยบายเรื่องนี้นะครับและก็ให้ความเห็น ที่จะสนับสนุนให้มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมคือทุกอย่างจบสิ้นส่วนในด้านของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นณวันนี้นะครับมุสลิมหลายคนในประเทศไทยโดนกล่าวหานะครับว่าร่วมอยู่ในกระบวนการที่จะทำให้ วัดพระธรรมกายที่เข้าไปบุกวัดพระธรรมกายอยู่ในเบื้องหลังการทำลายวัดพระธรรมกายในครั้งนี้เนี่ยผมก็ชี้แจงในที่ประชุมนะครับว่า พรรคเพื่อสันติเองเป็นห่วงนะครับถ้าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่รัฐบาลไม่ทำอะไรให้เกิด เห็นผลนะครับคือไปจับตัวผู้ยุยงส่งเสริม พระภิกษุ หรือ ตัวแทนพรรคการเมืองที่อยู่เบื้องหลังนะครับจัดการตามกฎหมายแล้วถ้าไม่ดำเนินการตามกฎหมายแล้วเนี่ยผมคิดว่าความขัดแย้งก็จะบานปลายนะครับสองประเด็นที่พรรคเพื่อสันตินำเสนอไปวันนี้เราคิดว่าคงเป็นประโยชน์กับประเทศชาติส่วนประเด็นที่มีการนำเสนอร่วมกันของสี่พรรคณวันนี้นะครับร่วมเสนอให้รัฐบาลพิจารณาเอาพรรคการเมืองเข้าไป ช่วยในการบริหารประเทศ ตามห้วงเวลาระยะเวลาที่เหลือของรัฐบาลนี้นะครับเพื่อให้เห็นว่ารัฐบาลจริงใจในการเข้ามาใช้อำนาจในการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยให้สิทธิ์ของประชาชนเข้าไปร่วมในการบริหารประเทศด้วยครับ